อ้า
สาธุ สาธุขอให้ลูก มั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยแคล้วคลาดอยู่รอดปลอดภัย
ในที่สุดพ่อก็ถ่ายติดแม่
แม่อยู่ข้างหลังนู่น
แม่ตรงไหนก็ไม่ติดพ่อ
เดี๋ยวติดไว้เลย เดี๋ยวพ่อคนถือพ่อกับแม่คนถือหนูคนใส่
ไม่ยาก
นี่
โอ้โห
หนูคนถือ ใช่ป่ะ
Happy
อ้าวรู้ได้ไงอ่ะ
birthday Happy birthday
รู้ได้ไง
รู้ได้ไง
เป็นเพื่อนกันทางเฟซใช่ไหม
เออ
เออไม่ได้ดู แต่พอเกิดก็คือเกิดวันนี้แหละ
ใกล้ใกล้ใกล้กันอย่างนั้นแหละ
เออ
ใกล้ๆกับพี่เทพเหรอ
ใกล้ๆกันใกล้
ใกล้กัน ใกล้กัน
เป็นเพื่อนกันเลยดิ
ๆเป็นเพื่อน <laughs> เพื่อนเดียวกัน
เพื่อนคนละยุค
โอ้เป็นหนุ่มแล้วเว้ยหนุ่มแล้ว
ถอดรองเท้าลูก
เดี๋ยวพ่อถือหนูใส่นะลูก ใส่ข้าวก่อน
พระมีกี่องค์อ่ะ
สอง
เพื่อน
เงินใส่องค์ละนั่นนะลูกเงินนะ
ไม่เสร็จไม่ถอดรองเท้าเหรอ
อืม
ไม่ถอดรองเท้าเหรอ เสร็จ
นะโทรสิ ไม่ใช่ตอนนี้
ไม่ได้เดี๋ยวไปล้างเอามันไม่
หดเข่า
หนูจะสูงกว่าแม่อะไรดูดิ
เดี๋ยว
หรือแม่หดเหรอ
ไม่หดไม่แก่
ถามไม่เสร็จ
ใส่
อ๋อเสร็จ
นิสัยไม่ดี เวลาใส่บาตรอ่ะอย่าให้ทัพพีโดนบาตรข้าวนะลูกต้องใส่
แต่ว่า
เขาไม่เสียงดัง
เสียงดังเดี๋ยวบาตรพระพัง
เสียงดังขึ้น นี่ตักนี้ลูกถือนี้ตักนี้
ทำไมถึงแมลงวันมันเยอะเลย
นี่ตักนี้ลูกใช่ปะ
นี่ดูดิ
นี่ตักนี้นี่ ใช่ปะ เหลือก็ช่างเหลือช่างเถอะ หรือใส่หมดก็ได้ก็แต่ ถือ แล้ว
อันนี้ออกมาอยู่
โอเค
โอ้ เป็นหนุ่มแล้ว
หนุ่มแล้ว
ใส่ข้างนี้เลยนะ
ได้
ใส่ข้าง
ใส่ถุงให้ด้วย
นะ ใส่ไปลูก
เอาดูกับข้าวก่อนมันวาง กับข้าว
ตักกับข้าว
กับข้าว กับข้าว นี่ก่อนสองนี่ก่อนสองนี่ก่อน ไปโน่น
ตื่นมาใส่บาตรเรียนหลวงพ่อ
อ้าว แล้วก็
เพราะวันนี้วันเกิดพ่ออุตส่าห์ลุก
นะ
ตั้งใจ
โอเค ใส่ขนม
ดูหายายยายแข็งแรงอยู่
ก็ น้ำ หลายขั้นตอนเนาะ
หลายขั้นตอน
หลวงพี่บอกรอนานเนาะ
<laughs>
ปัจจัย
ดีดีแต่ใจ
ปัจจัยยกมือ
ดีแล้วดีดีดี
กรวดน้ำ
เป็นหนุ่มแล้ว
ตรงไว้ตรงพ่อแม่
ยะถา บริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังคปา จันโทปรณโสยะถามณิโชติรโสยะถา สุขีที่คายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ
อายุวันโนสุขัง
พระลังอายุโทพระโททีโรวันนโทปฏิภาณโทสุขาสถาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาจติอายุทาตวาพรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยาสวะโหติยาทยาสุปปัจจติติขออยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัย จะทำกิจการสิ่งใดขอให้เจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนมั่งมีสีสุขคิดอะไรขอให้ได้สมความปรารถนาทุกการเถิด
เอาน้ำใส่รดต้นไม้แล้วก็อุทิศส่วนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดลูกอ่ะ บอกด้วยว่าเจ้ากรรมนายเวร น้ำ รดที่ใต้
มือใหม่แล้วมือใหม่
มือใหม่
มือใหม่
พูดไปด้วยลูก
เทจวดจวดจวด โอ้ย
แล้วไปวัดต่อเลยเหรอ
มีความสุขนะมีความสุขนะครับ
บอกเรียนเก่งเล่นกีฬาเก่ง
เก่งอยู่แล้วล่ะเก่งอยู่แล้วดีแข็งแรงด้วยเนี่ย
เรียบร้อยทำบุญ วันเกิดใช่ไหม โอเค แล้วไปไหนต่อเนี่ยวันนี้ไปไหนต่อ
ไปวัด
วัดโอเค
กี่โมง
เอาก็แล้วแต่หนูแล้วไงกินข้าวก่อนแล้วค่อยไปลูก